ครับมาไพ่ทีมาเลาะกันยุคเขาหินนำม,มาจัดจ้าเปิ้ลกระมีขเขาปุ่นขายถั่วนะจะบ้านถั่ยชิบพันหรือชิบหาพันไหนพี่น้องสามารถมากินสามารถมากินได้มาอุดนูน้นได้เนาะพี่น้องเนาะวันนี้เนาะเอาลงอีกทีเะพอแล้วตัวเดียวก่อนโอ้ยฮิ้งนะ အစျကສတက်တာကေရဩု့့ေရအရအရရားရနျ့ားတာာကျ့့ောရာ ดูหรอกพี่กีบจัดการโอ้วางวางเจงจแล้วสบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ชุดท,ที่แก้มคล้องมารอ,อกแก้มคล้องเดียวสิพาทุกคนดรอ,อเบิงเนาะเพราะว่าไก่จะหอดบุญษงเฮืออลไรสิพาทุกคนดรอ,อเบิงเขาไายเครื่องมาจาัดฉาเนาะนี่เนาะนี่เนาะทุกคนอ,อีกประมาณทิศหนึ่งก็จะหอดงานประเภทนี้บุญษงเฮือแล้วแต่ว่าอาจจะบุกค,คึขึ้นคือทุกปีเนาะอันนี้เมนเพิ่นเริ่มกลางเต็นทไขยเครื่องเดี๋ยวเราจะเจียสีพาทุกคนย่างดอ,อกเบิ่งน้อยนึงเนาะ พองอมปากหอคมคอไปที่เขามากากับปากกดไลค์กดแชร์เด้อทีส่สำคัญคือกดติดตามนะ คนไายใช่ปะเสียงง่ามปะเสียงง่ายเลยคนไรเาพี่น้องเนาะได้นี่อ๋อนี่อ๋อไม่ซัดนี่ใช่ใช่เจ้าพี่น้อง ะมะฮอรตอนนี้กสิคอเบาชักน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าภาพที่เราจะเจ้าไทยมันอาจจะสันเนาะเนื่องจากระบบซอฟแวร์กันชันมันกะทำงานบบดมีประสิทธิภาพอไนไรเนื่องจากว่ามันไกลคำม,มันเหมือนเนาะขอโทษขออภัยน้่พี่น้องที่เขามาอาจจะลายตนนิดนึงเนาะกะบมเป็นยังเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอโทษนะเด้อ mở hỏi luôn này Tất cả bạc luôn vô cho nhà phải đó rồi Thế mất mà đây Chi chắc bây giờ mua một mái <laughs> phẳng, thả bồn phẳng, lót vào xong. khoa lót nhảy. mở khóa gì đấy? anh cứ về ăn ram bỏi คือว่าใครทีมาหล่อเมื่อยกับมากินกับคุณยูงนีกนได้เนาะพี่น้องเนะาะครทำยัง งพีงได้ที่มากอ่กยุคเขายี่น้ำม,มากินกระปุนได้พี่น้องครับมาไพรทีมาเลาะกับยุคเขายี่น้ำม,มาติดใจเปินกระมี่เขาปุ้นขายถั่ยนะจะบ้านถั่ยชิบพันหรือชิบหาพันไหนวะพี่น้องสามารถมากินสามารถมากินได้มาอุดโน้นได้เนาะพี่นอนะ้องเนาะวันนี้เนาะ ตอนนี้ฮะกฮขอนบริเวณเขตกระทือว่าเป็นเขตโฮเม,มสักแักเมืองอยู่แล้วอ่าเบอร์หนึ่งเดียวเขาจะยางยางไป็าหมู่เพื่อนไวหนึ่งก่อน

เอาลงอีกที่นแะล้วตัวเดยียวกอนโอ้ยงเนดมาลงม้าโอ้โกิแล้วแทงเสียเลยแทงเสียเลยเหลยนี่เสียสุดยอดอะไรแล้วเมื่อกี้นี่แทงเสียแ <laughs> ทงพุงเป,ป่าอีกวันนี้

วาง,งนี่ส right. uh, ั์ตุ oh ่มเนี่ไปี่น้อนรัาไปไปเรื่อยๆอะไรเยอะไป อันที่สี่พี okay. Okay. ่น้องถือว่ายิงคํำมือไตร่้นกัยิงมายด้สนะเนาะคนได้แต่ว่าคลิปนี้เราจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะว่อมมีภาชันถ่ายบาได้พี่น้องเลยพอโรษขออไปน้ไม่ได้เด้อ เอกาสำนับงานนี่ครับเพิ่นกระเดื่องงานลายมือแล้วก,กระชีพจบคือคือมือวันที่สามมือสวงเพื่อนอะพี่น้องเนาะส่วนขึ้นวันที่สองอาจจะเป็นมือร้อยกระทงอ่าไปทีมาไเลครับมาเลยพี่น้องเลยม,มาครับสวมหนับกาก,าการะน้ํามัยน้ำเลือพี่นอ้องมาเพื่อป้องกันโควิดแต่ว่าบ้านห้องมุมี่แหละโควิดนี่ก็เป๋าเพื่อไปที่เสยอเนาะพอที่เขามากครขอบคุกขอบใจน้องรายรายเ้อพี่น้องเด้อกดติดตามน้องไปเลย ยิบต่อไปเนาะอาจจะไปโพยอยู่ปากซี่ก็ได้